ต้องบอกว่ากล้องหน้านี่มันบ้าไปแล้วนะฮะห้าสิบล้านมีมาให้ขนาดนี้ผมงงมากเลยว่าให้กล้องชัดขนาดนี้มันสายเซลฟี่ชัดๆแต่ไม่ต้องน้อยใจไปครับกล้องหน้าเนี่ยบอกเลยว่าก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ สามสิบ เฟรมเหมือนกันโอ้อย่างนี้มันสายแบบคอนเทนต์เลยนี่หว่ากล้องตัวนี้เนี่ย สวัสดีครับผม thuntsr วันนี้ครับเรามีมือถือรุ่นที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสกับตอนนี้เลยนะฮะนั่นก็คือ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ตัวนี้เองนะ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ตัวนี้ครับใช้ ซี พี ยู จาก MediaTek ครับเป็นตัว Dimensity เจ็ดพันสองร้อย ตัวนี้แปด core นั่นเองนะถือว่าเร็วแรงจริงๆนะครับมาพร้อมกับแรมในเครื่องถึงแปดกิกะไบต์เลยทีเดียวและยังมี Extended RAM อีกแปดกิกนะฮะก็เรียกได้ว่าหมดห่วงเรื่องแรมไม่พอเลยรอมเนี่ยมีมาให้ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะฮะไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปนะครับสำหรับตอนนี้นะ vivo V เจ็ด ห้า จี ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสามนะฮะทับด้วย FunTouch โอ เอส นะครับมาในเรื่องของการชาร์จกันบ้างนะการชาร์จเนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะสำหรับ vivo V เจ็ด ห้า จี ตัวนี้เนี่ยเป็น fast charge ที่แรงถึง หกสิบหก วัตต์เลยทีเดียวนะฮะจากศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียง สิบเก้า นาทีเท่านั้นเองส่วนตัวแบตเตอรี่ครับให้มาถึง สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แถมตัวนี้เนี่ยแบตอึดขึ้นเป็น สอง เท่านั่นเองนะครับมาดูด้านจอแสดงผลกันบ้างครับสำหรับ vivo V เจ็ด ห้า จี ตัวนี้มีขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยทีเดียวมันก็ค่อนข้างใหญ่นะดูมือผมมือผมไซส์นี้คุณว่าใหญ่ไหมอีกทั้งจอตัวนี้ท่านยังเป็นจอ AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับ สิบหกล้านสีนั่นเองนะฮะแล้วก็และจอตัวนี้ครับก็ยังมี เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนั่นเองนะครับความละเอียดของหน้าจอครับเป็น Full เอช ดี Plus นะครับตัวนี้ส่วนเจ้า refresh rate ของหน้าจอตัวนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเล่นไปนี่ลื่นเปิดลื่นเปิดลื่นเปิดก็เรียกได้ว่าโดยสมัยนี้อาจจะเป็นมาตรฐานของจอมือถือทั่วไปแล้วนะครับที่ refresh rate เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะฮะสำหรับ body กันบ้างครับ body เนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นวัสดุเป็นกระจกนะครับขอบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะฮะตัวเครื่องมีให้เลือกสามสีซึ่งก็มีสีเขียวนะครับสีทองแล้วก็สีดำนั่นเองนะสำหรับซิมครับก็สามารถใส่ได้เป็นนาโนซิมแบบสองซิมเลยนะฮะอันนี้สำหรับกล้องหลังครับกล้องหลังเนี่ยมีขนาดถึงห้าสิบล้านนะครับบวกกับกล้องตัวนี้เป็นแปดล้านแล้วก็กล้อง macro อีกสองล้านนั่นเองฮะก็เป็นเรียกว่า Triple Camera นั่นเองนะฮะมีรูรับแสงขนาด หนึ่งจุดเก้า เรียกได้ว่าถ่ายทีเนี่ยหลังละลายละลายเลยทีเดียวฮะแล้วที่สำคัญครับตรงนี้นะครับยังมี Aura Ring นะฮะก็เป็นแฟลชที่เรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์ใหม่ๆจาก vivo นะฮะแถมกล้องหลังตัวนี้ยังมีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะฮะต้องบอกว่ากล้องหน้านี่มันบ้าไปแล้วนะฮะห้าสิบล้านมีมาให้ขนาดนี้ผมงงมากเลยว่าให้กล้องชัดขนาดนี้มันสายเซลฟี่ชัดๆแล้วรูปภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่าแล้วมาดูโหมดภาพกันบ้างครับโหมดภาพก็ตรงนี้ นี่ก็มีเป็นเซลฟี่นะมี เอช ดี อาร์ มีอะไรอย่างนี้กล้องหน้าบอกเลยว่าชัดมากไปดูรูปได้นะครับแล้วก็วิดีโอนะครับอันนี้ เดือดกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็จะมีเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็เป็น โฟร์ เค เลยนะครับ โฟร์ เค ก็จะได้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะแล้วบอกเลยว่า โคตรชัดชัดมากๆนะครับไม่รู้จะชัดขนาดไหนแล้วแม่งชัดโคตรโคตรเลยครับพี่น้องโอ้โหอย่างชอบนะครับอีกทั้งเนี่ยหน้าเนียนได้อ่ะเนี่ยดูครับเป็นไง หน้าโคตรเนียนโอ้โหดูดิ เนียนเกินนะครับเนียนเกินเกินปุยมุ้ยนะเออเรียกว่ากล้องเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เซลฟี่เนี่ยมันคือที่สุดแล้วนะครับดีจริงๆนะแต่เสียอย่างเดียวมันเป็นลำโพงเดี่ยวนั่นเองนะฮะไอเสียดายนิดหน่อยบอกเลยว่ากล้องเนี่ยมันจัดเต็มแน่นอนใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ากล้องตัวนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอสำหรับ vivo วี เจ็ด ตัวนี้นะถือว่าทำได้ดีมากๆในระดับ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ หกสิบ เฟรมเนี่ยจะถ่ายได้ที่ Full เอช ดี นั่นเองนะแล้วก็จะมีการสั่นด้วยเรียกได้ว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งของ vivo วี เจ็ด ห้า จี ตัวนี้เลยทีเดียวแต่ไม่ต้องน้อยใจไปครับกล้องหน้าเนี่ยบอกเลยว่าก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ สามสิบ เฟรมเหมือนกันโอ้ยอย่างนี้มันสายแบบคอนเทนต์เลยนี่หว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูผล test จาก ทรี ดี Mark กันดีกว่าว่าจะได้คะแนนที่เท่าไหร่นั่นเอง สำหรับคะแนนจาก ทรี ดี Mark นะครับสำหรับ vivo วี เจ็ด ห้า จี นะฮะโหได้ไป สี่พันสามร้อยสี่สิบสาม นะฮะโอ้โหถือว่าดีมากครับ Average Frame Rate เนี่ยได้ ยี่สิบหก นะครับโอ้โหแจ่มจริงเรียกได้ว่าเล่นเกมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแรงแน่นอนนะครับนี่โอ้โหเนี่ย เป็นไง แรงจริงๆนะฮะแรงจริงๆไม่ได้โม้นะครับบอกเลยว่าไม่ได้โม้ ของจริง เป็นไงบ้างครับสำหรับ vivo V เจ็ด ห้า จี ตัวนี้ถูกใจกันหรือเปล่านะฮะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก vivo V เจ็ด ห้า จี ตัวนี้ไว้ด้วยไปจัดกันมานะ บอกเลยว่าโหสายคอนเทนต์สายเซลฟี่สายที่แบบต้องถ่ายต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล่นเกม เล่นเกมโอเคนะฮะเล่นเกมนี่บอกเลยว่าถึงขั้นดีเลยอันนี้ แต่เครื่องอาจจะมีความร้อนนิดนึงมันจะอุ่นๆหน่อยนะครับ เพราะด้วยตัวเครื่องที่มันบอบบางแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องนะ มันก็ต้องระบายความร้อนออกมา มันก็ถูกแล้วนะฮะ มันก็ถูกแล้ว แต่เล่นเกมเนี่ยโอเคเลยดีเลย แต่กล้องเนี่ยเรียกว่าโคตรดีนะครับ ใครแบบอยากแบบถ่ายสวยๆ ถ่ายคอนเทนต์ ถ่าย TikTok อย่างเงี้ย โฟร์ เค เฮ้ยคุณ แม่งโคตร work ยังไงฝากกดติดตาม thuntsr ด้วยฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วย vivo V เจ็ด ห้า จี ถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ โอ้โห เป็นไง นี่มัน โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ โอ้โห มันแถมยังปรับสีผิวได้ เป็นไง โคตรเนียน อือหือ เกินปุยมุย เนียนเกินปุยมุยอ่ะ อ้อ อ้อ ใครชอบกล้องหน้าแบบนี้ต้องจัดแล้วนะฮะ โอ้โห เพราะว่าผมค่อนข้างชอบเลย อันนี้ ดีจริงๆ มันแบบ ไบรท์มาก very good นี่คือวิดีโอ หกสิบ เฟรม เอ้ย ไม่ใช่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม นะครับ โอ้โห กลางวันร้อนๆแบบนี้ โอ้โห ดูมันถ่ายเป็นยังไง เราจะไปกลางแดดกันนะครับ อือหือ โอ้โห ถ่ายดีมาก โคตรแจ่มอ่ะ อือหือ สุดยอด นี่มันดีจริงเนี่ย โคตรดีเลย นี่เปิดโหมด Steady Face นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันก็จะแบบ มันจะโฟกัสที่หน้าเราอ่ะ เออ เห็นปะอันเนี้ย แล้วเราก็สามารถเดินไปแบบชิวๆ อันนี้ก็จะเป็นความละเอียด Full เอช ดี นะครับ สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ สำหรับโหมด Steady Face นะครับ เห็นไหมหน้าผมก็จะแบบดูนิ่งๆไหมเป็นไง ดูแบบอุ้ยเดินแบบเนียนเลยไง แต่แต่แอบแอบมีกระตุกนิดหน่อยหรือเปล่า อ๋อ เฮ้ย แต่ดี ดีมากเลย อ่านี้เปิด Steady Face บวกหน้าเนียนนะฮะ โอ้โห คุณดูดิ ว้าว ว้าว โอ้โห เกินปุยมุ้ย ดูหน้าดิ โอ้โห เนียนเกิน นะครับ อันนี้เป็น โฟร์ เค นะฮะ หน้าเนียน หน้าเนียนแบบ โฟร์ เค เป็นไง ใครถ่ายคอนเทนต์ถ่าย TikTok เนี่ย บอกเลย โคตรแจ่ม อ่ะ ดู โอ้โห ดีจริง ดูดิ โอ้โห เกินไปแล้ว อันนี้มันเกินไปแล้ว หน้าไม่ใช่คนแล้วมั้งเนี่ยอันเนี้ย เนียนเกิน นี่คือ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ดูภาพ อือหือ เช็ดแค่ สีมันสดขนาดนี้ เกินปุยมุ้ย สีมันสดขนาดนี้เลยเหรอ เอาตากผ้าอยู่แล้วนี่ อือหือ เลี้ยวสักหน่อย โอ้โห ดูที่มันสดเกิน เอา มันสดเกิน เอาดูดิ เวอร์ปะ นี่กันสั่นด้วยนะเนี่ย อือหือ น้องๆ vivo V เจ็ด นะครับ ถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ว้าวซ่า โอ้โห ราคานี้แบบนี้ โอ้โห ชอบเลย อย่างชอบเลย สีโคตรเอา